สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคำทำนายตัวเหรียญหรือโทเค็นตามผลโหวตนะฮะ ก็มีการโหวตให้ผมทำนายFantom นะหรือ FTM นะFTM เนี่ยก็เป็น coin นะเป็น coin เสร็จแล้วคราวนี้ วันเกิดเนี่ยผมก็ไปเช็คแล้วว่าเขาเกิดวันที่เท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีนะสำหรับ Fantom นะ แต่ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือต้องรอหลัง 30 เมษายน 67 ไปอ่ะพอเขาเกิดราศีพฤษภนะฮะ ไอการที่เขาขึ้นรอบที่ผ่านมาเนี่ยเกิดจากเสาเล็งราหูนะ เสาเล็งราหูนะ ประเด็นปัญหาการขึ้นครั้งที่แล้วเนี่ยเสาเล็งราหูตอนนี้เสาก็เดินหน้าอยู่ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนิดนึงนะว่าเขาเกิดวันไหนนะราคาเคยขึ้นไปถึงขนาดไหน ในรายละเอียดเนี่ยท่านต้องไปศึกษาข้อมูลนะฮะใน Coin Market Cap แล้วก็ Use Case เอาเองนะ อันนี้ดูให้แต่วันเดือนปีเกิดนะฮะ ราคานะเนี่ยซึมกระทือมาหลายปีนะตั้งแต่ปี 19 มาจนถึงปี 2021 นะ เวลาลงทุนอะไรเนี่ยเราก็ต้องอย่างนี้แหละฮะก็คือต้องรอนะบทเวลามันจะขึ้นเนี่ยมันขึ้นไปถึงเท่าไหร่ฮะถึง100นะ106 บาท นี่คือราคาที่ขึ้น เพราะเสาเล็งราหูนะ อันนี้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยลงมาทำไหล่นี่เป็น head and shoulder เลยนะ อันนี้คือไหล่ซ้ายไหล่ขวานะฮะ อันนี้คือหัวนะ ก็เป็นทรงนะ เป็นทรง ปัญหาก็คือว่ามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่100อีกไหม อันนี้ต้องอย่างที่บอกรอ 30 เมษายน 67 นะ ประเด็นทำไมต้องรอขนาดนั้น เอาเรามาดูที่ข้อมูลวันเกิดแล้วกันนะ อย่างที่บอกนะว่าวันเกิดเขาเนี่ยเขาเป็น coin พอเป็น coin เราก็ต้องไปดูวันเกิดที่ชัดเจนเนี่ยเขาเกิดประมาณปี2018 นะ ปี6 61อ่ะ2561 เราไปเจอข้อมูลวันเกิดเขาก็คือวันที่มีการสร้างคือวันที่ 15 มิถุนายน 2018 นะ พอผูกดวงชะตามาแล้ว ก็ปรากฏว่าเกิดวันที่ 15 มิถุนายน 2561 นะฮะ การขึ้นครั้งที่แล้วเนี่ย กรณีเสาตัวนี้เล็งราหูตัวนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนา นะฮะ 1 มีนา 63 นะ เสาเล็งราหูตั้งแต่วันที่ 1 มีนา 63 ถึง 1 มีนา 66 ตอนนี้เสาเดินหน้า ตั้งแต่ 26 ตุลาไปจนถึง 1 มีนา 66 อันนี้จะจบรอบแรกแล้วนะกำลังจะจบรอบแรกนะ แล้วถามว่าตัว Fantom เองจะมีเกณฑ์ดีไหม ผมมองว่าเกณฑ์ดีเนี่ยจะมารอบที่2เนี่ยจะเป็นช่วง 30 เมษายน 67 นะเพราะว่าหลัง 17 ตุลา 66 คือปีหน้าเนี่ยนะฮะไอ้ราหูตัวนี้มันจะกากบาทกับเสาตัวนี้นะแต่ว่าให้ผลดีมากที่สุดต้องมีดาวพฤหัสไปทับอาทิตย์ตรงนี้ด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยดาวพฤหัสเขาเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคนะ เนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคนะส่วนราหูเขาก็ได้ตำแหน่งดีอยู่พอสมควร ฉะนั้นจะให้ผล 50% นะพอมาอยู่ในราศีมีนเนี่ยกากบาทกับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะให้ผล 50% นะฮะจาก จากคุณภาพดาวของเขาอะนะฮะแล้วดาวพฤหัสตัวนี้มาทับอาทิตย์ซ้อนเข้าไปอีกนะก็แปลว่า30เมษายน67ถึง8พฤษภา68นี่จะดีก็คือช่วงตั้งแต่ดาวพฤหัสเริ่มทับนะไปจบลงวันที่8พฤษภา68ก็คือราหูย้ายมาอยู่นี่นะฮะถ้าจะเกณฑ์ดีอีกรอบหนึ่งก็ต้องรอราหูมาทับเสาตรงนี้นะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการเติบโตไปเรื่อยๆนะผมว่า ไอ้ตัว Fantom เองเนี่ยต้องซื้อทิ้งยาวๆอ่ะนะแต่ถามว่า Fantom เองราหูทับไปแล้วนะ แล้วก็เสาเนี่ยจะย้ายออกจาก คือเขามีนะฮะราหูกับศุกร์อยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยมันก็ดีอย่างหนึ่งคือพอมันขึ้นแล้วมันลงเลยมันก็ช่วยประคับประคองไปได้เดี๋ยวเสาย้ายมานี่เนี่ยมันจะไม่โดนอะไรเลยนะเนี่ยนะราหูย้ายมาก็ไม่โดนอะไรเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากนี้มา Fantom ก็น่าสนใจนะ ต้องใช้คำว่าน่าสนใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันเกิดนี้ต้องถูกด้วยนะ จะผิดถูกประการใดก็ไม่รู้อะเชื่อวันเกิดตามนี้นะถ้าผิดก็คือผิดนะแต่ประเด็นปัญหาก็คือถ้าถูกก็ถือว่า อาจจะกำไรพอสมควรเพราะอะไรฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่8บาทนะ8บาทเคยขึ้นไปถึง100นะแต่ว่าก็ต้องทิ้งไว้นานนะคุณดูประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ย มันทิ้งนานโขอยู่พอสมควรฉะนั้นมันอาจจะลากยาวไปนู่นน่ะถึงปี68เลยก็ได้นะนู่น17ตุลา66ก็ไปรอลุ้นเอานะสำหรับ Fantom อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะเป็น coin ด้วยผมก็ ชื่อ Fantom นะก็ดู ก็โอเคนะก็โอเคF เหมือนกันนะเหมือน F อะไรสัก F หนึ่งอะแต่ปัญหาก็คือว่าคุณต้องศึกษา use case เอาเองนะว่ามันจะพัฒนาไปได้ขนาดไหนแต่ด้วยความว่าเขาเป็น coin อย่างที่เรารู้ๆกันนะ ไอ้อุปทานนี่อยู่ที่ 2,000 ล้านนะถือว่าไม่เยอะนะ 2,000 ล้านเนี่ย อันนี้เป็นอุปทานหมุนเวียนนะ อุปทานทั้งหมด อันนี้ max supply total supply นะ 2,500 ก็ไม่เยอะนะก็ไม่เยอะแค่ 2,000 เองอะ่ะไม่ถือว่าเยอะกับราคา8บาทนะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวจะ ถ้ามีการโหวตอีกก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเหรียญนี้นี่ค่อนข้างที่จะ ถือยาวอยู่พอสมควรนะก็ฝากไว้สำหรับ